นักเรียน Sit down please. ลงมาใจ อ่ะเร็ว ดูซิวันนี้คำศัพท์ของน้องมีคำว่าอะไรบ้างอ่านให้แม่ฟังหนึ่งรอบครับ
ครับ duck เป็ด mat เสื่อ bird นก bike จักรยาน jug เหยือก bag กระเป๋า bone กระดูก bat ค้างคาว cow วัวตัวเมีย hand มือ net ตะข่าย pan กระทะ
อ่ะเติมครับ
Duck ต้องเป็นตัว D ใช่ไหม เอาตัว D ก็เติมลงไปสิครับ Mat ต้องตัวเล็ก
พิมพ์เล็กหมดเลยค่ะ
ทุกตัวโอเค
พิมพ์สวยๆด้วยนะ
B B I R D สลับกันเลย อันนี้ bike bike ตัว B ตรงนี้ โอเค จัก จัก Back
เดี๋ยววันนี้เติมตัว B เยอะเลย
ทิ้ง โอ้ยนี่ก็ตัว B อีกแล้ว
ตัว B เยอะจังวันนี้
นี่ก็ตัว B อีกแล้ว
<laughs> ใช่ ตัว B เยอะจังวันนี้
นี่ hand ไม่ใช่ตัว
โอ้วันนี้คำเยอะ
B นะเป็นแบนแบนฟุกไก่สกัด
ใช่ <laughs>
hand H
H
แม่บอกว่าให้เติมตรงนี้
ต่อไป
pan ไปทางไหนนะ ลืมตรงนี้
ไปเลย ครบยัง
ดูนะว่ามีตัว B กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว
อะไรอีก
อารัมฟัมฟัมอารัมฟัมฟัมวิววิววิวอารัมฟัมฟัมอารัมฟัมฟัมอารัมฟัมฟัมวิววิววิวอารัมฟัมฟัมน้องและ
อ่ะเดี๋ยวไปท่องศัพท์กับพี่ตะวันด้วยนะโอเคไหมคะตอนเย็นอ่ะ
วิววิววิว ตอนกลางคืน
อ่ะ sit down อ่ะ sit down
ได้ไหมตอนกลางคืน
เย็นดิกลางคืนไม่เอาแล้วกลางคืนเดี๋ยวมีกิจกรรมอย่างอื่นตอนเย็นอ่ะตอนเย็น
ตอนเย็นคือตอนนี้
ไม่ใช่นี่ยังไม่ต้องท่องให้ดูก่อนเดี๋ยวท่องแต่แผ่นแรกด้วยนะ โอเคไหม
ฟูดี้ดอบดอบดอบฟูดี้เยสเยสเยส
เพลงอะไรอีกอะ
ลิงกะลิงตากตาก
อ่านในสะกดอีกรอบนึงเร็ว D U C K duck เป็ดอย่างเงี้ยอ่ะ
ดู อันนี้แบบดูใช่ไหมอันนี้ดูได้
อ่ะ
D U C K duck เป็ด M A T mat เสื่อ B I R D bird นก B I K E bike รถจักรยาน J U G jug เหยือก B A G bag กระเป๋า B O N E bone กระดูก ไม่ใช่กระดูกคนนะ
กระดูกหมา
กระดูกคนคือกระดูกแมน กระดูกของผู้ชาย B A T bat ค้างคาว C O W cow วัวตัวเมีย ฟังน้องค่ะครับ วัว ตัวเมีย H A
H
H A N D hand มือ
มา H
N E T net ตะข่าย P A N pan กระทะปัง E I E I E I O จระเข้ไปเที่ยวในป่า
อ๋อหน้าถัดไปสองตัวแล้วเติมสองตัวเติมสองตัวแล้วนะ
สองตัวทุกอันเลยเหรอ
เย่
อุ้ย P I เฮ้ยชอบอัน นี้
T I ใช่ไหม Tiger
น้อยอ่ะ
Squirrel S C
อาจู ฮาจู
อันนี้เติมตัวหลังแล้วที่เติมตัวหลัง
Fish
Fish Lion ทีนี้เติมตัวสะกดแล้ว
ปลา เอ้ยอันนี้ไม่มี hand อีกแล้ว E G G อันนี้ง่าย
อ่ะก็เป็น H A N D
อันนี้ E Y E
E Y E อ๋ออย่าเพิ่งเติมตี
เย้
Stop bye.
แม่ครับคำว่า stop.